สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา ต่อการตั้งเวลานะคะ ขั้นตอนแรก เราจะเอาบอร์ด หรือว่า proto board มี proto แบต เก้าโวลต์เอ้ย หนึ่ง จากนั้น เราเชื่อมสายมันก่อนนะคะ บวกเข้าบวกค่ะ ลบเข้าลบเลยนะคะ
เออได้ร้านเนี่ย
เราใช้ ขั้วบวกค่ะ
โอ้ทุเรียนเหรอมีใครอีกก็
ขั้วบวกสอง
มีว่ะ ไอ้ดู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 ไอ้ทุเรียนอ่ะ
จากนั้นเราใช้ ตัวปุ่มกดนะคะ ปุ่มกด แล้วก็ตัวต้านทานสามตัวค่ะ ตัวต้านทานได้อีกชื่อว่า resistor มีตัวเก็บประจุหกตัวค่ะ แล้วก็มี ไอ ซี เบอร์ห้าห้า ห้าห้า ห้า ก็คือ ไอ ซี เบอร์ห้าห้า จากนั้น จะมีอีกหนึ่งตัว คือหลอด แอล อี ดี
ยังไม่ได้หรอก
จากนั้นเราจะมาเก็บตัวเก็บประจุกันก่อนนะคะตัวเก็บประจุเราจะใช้ สี่เจ็ด ศูนย์ มิลลิโวลต์ ตัวต้านทานตัวแรกเราใช้สิบ ตัวที่สองเราใช้หนึ่ง กิโลมิลลิโวลต์เราใช้ ยี่สิบเก้านะคะ พอเราเตรียมอุปกรณ์ทั้งหมดเข้ามาแล้วค่ะ จากนั้นเราจะมาโยงอุปกรณ์ลงใน proto board นะคะ เราจะใช้ตัว ไอ ซี ลงก่อนค่ะเป็นอินเวอร์เตอร์ จากนั้น เราจะโยงสายเข้าค่ะ บวกเข้าบวกค่ะลบเข้าลบค่ะ จากนั้นเราจะต้องทำระวังก่อน เราจะโยงเส้นนี้ ให้เราทำนี้ค่ะ นี่ นี่นะคะ เราจะวางตัวอุปกรณ์ให้หมดก่อนนะคะเราเพื่อจะโยงเส้น มันจะอยู่ประมาณ จะเอาได้นะคะ ค่ะจากนั้นจะมาโยงตัวสายกันแล้วนะคะ มันจะเริ่มจาก อันนี้ จากนั้น
มันไม่มี
จากนั้นนะคะเราจะต่อเส้น ที่ขา แอล อี ดี ไปเชื่อมกับขาที่สี่ของ ไอ ซี ค่ะ จากนั้น เราจะ ต่อเส้น ค่ะ ยาวไปขาที่สอง ค่ะ จากนั้น เราต่อขาสุดขาตัวคุมไฟนะคะขานี้ ก็ลงมาขากาว
มึงบอกมาเลย
จากนั้นเราจะต่อ ไม่ใช่ค่ะ
เหลือนิดเดียวก็
ต่อขาของตัวเก็บประจุ
ก็รีบเลย
ลง จากนั้นเราจะต่อที่ขา ขาบนสาม จนถึงขา
ใช่ไหมก็มีค้างมาเลย
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะได้ไหม
ไม่สอบมาเลยได้เป็นอย่างนี้
ไปโอ้ไปเอาต้องมาตัวลงตัวพี่
ยังหน้าเยอะ
เอา
เป็น
บีเอสบีเอส
มาเรียนไงนะตัว
บีเอสต่อ
เดี๋ยวไม่เป็น มาเรียนนะ
ให้ตัวลง
ไม่
เยโดลงไปเนี่ยโยกลงเยอะหน่อยนะเข้าไปออกมาได้
ไม่
จบกัน
เรียนต่อ